ต้องธรรมดาแล้วต่อแล้ว
วันเสาร์
ทำบุญเข้าพรรษาวัดไทยไอซ์แลนด์จ้า มีรางวัลที่หนึ่งด้วย
นี่แหละจับไปแล้วเมื่อกี้นี่รางวัลที่หนึ่ง
Hvar er, hvar er mamma?
สวัสดีค่ะ ตรงนี้ด้วยแถวนี้ด้วย ถ้าไปทางนู้นเราก็จะ นักเรียนเข้าแถว
เอ๊ะเอ๊ะไปยืนเอ๊ะตายแล้วทาง วางไม่ เบียดกัน ของหนูนี่แหละสิบสามล้านเดี๋ยวส่งให้
ตรงนี้ว่างพอดีเลย
ปัจจโย อธิปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโอปัสโมสุโข อาจิลังวัตยังกายโยปทวิงอติเสสติ สุโธอเปตวิญญาโนนิรัตังวะกลิงกรัง
เย็นเนาะ ประโอนทาง
ตั้งนะโมพร้อมกัน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง
วะตะเมธานัง อาสวะกยาวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวมาด้วยความบริสุทธิ์ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระธรรม ขอถวายแด่พระสงฆ์จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้ได้พบพระศรีอานในอนาคตการด้วยเถิด สาธุ ปวดแขน อันนี้ก็ได้เรียงไปอย่างนี้พระก็หันไปหันมาก็ได้ เออ นี่นี่มายืนต่อนี่ก็ได้
เข้าสองแถวก็ได้
เดี๋ยวท่านก็อวยมาเองบาทท่านนะ
แปลว่าอะไรเนาะอวย
หันหัน หันอวยมาไง หันงวกมาทางนี้ไงบาทอะ
อวยเนาะ
แต่อวยไม่รู้ง่วง
เอองวกเดี๋ยวพระก็งวกมา
ใส่วงเล็บด้วย
หันนะหัน ถ้าไม่หันมาแล้วก็รออันสุดท้ายไงรอเดินวนมาทางนี้
เย็น
แซงรุ่นนี้ซาแนลกันนะ คนละสั้นคนเลย อมพรซาแนลว่าท่านเท่าละ
ไม่เขาเอากับรุ่นนี้เดี๋ยวไม่เอากับรุ่นนี้ก็ได้เอาพี่พร ไว้ใส่ทีหลังก็ได้เนาะ
อ่า นี่
หันมาแล้ว
ได้หันมาแล้วก็เอา หันมาแล้ว อ้าว
ใส่ช้อนเดียวพอ
เอาแสนเหรอ
แสนวิวค่ะ เนี่ยขายพระจานได้แสนวิวเลย
อืม ไหน
ยูทูบเบอร์เยอะจังเลย
ที่ไปใส่หม่องใดเนาะมันนี่
อีหยังนี่ เจ๊เลยทั้งทีเลยบ่
ใส่ที่เลยจ้า สาธุสาธุ
เขาเรียกว่าชิงชิงชิงบุญ
ชิงบุญเลยไม่รอรี เพราะเราจะเดินตามหลังพระไง
นิมนต์หลังเลยครับอาจารย์ครับนิมนต์หลังเลยครับ
นิมนต์หลัง
เขาเขารัดคิวครับ
รับผลด้วยกัน
ต้องรีบ หนาวแล้วล่ะ
หนาวเลย โอ้ยหนาวเลย พี่พรจะเหยียบใช่ไหมอาจารย์
จอยจอยจอยฝากหน่อยพี่ฝากหน่อยนะ ที่จะ ถ่ายให้ ถนัดถนัด
ใส่หมด ข้ามข้ามใส่หมด
อ่ะโยมใส่ข้าวยังเมื่อกี้
ใส่แล้วเจ้าค่ะ
ถ้าจะหนัก
จะเทเลยเหรอ
ถ้าจะหนักพอแล้วค่ะ ใส่พอเป็นพิธี
เย็น
ความบาป
ตรงออกไปเลยนี่
หนักแล้วหนักแล้ว ต้องอิน นักอะไร ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว กันถามแล้วว่าลืมเลย ส่งสั้นๆจังว่าหนาวบ่ค่ะ
มายืนใส่บาตรใกล้อันนี้ ด้วยนะคะที่จะได้รวยนำ สาธุ
สุดท้ายนี่นักๆนะเด้อ
เอาใส่
มีหยังจะ
นักแล้ววะไม่ว่างก่อน
เดี๋ยวก่อน มานี่ออกมาทางนี้มาใจเย็นใจเย็น สวัสดีจ้าคนสวย มาทำบุญนะคะ วันนี้มาทำบุญ
สองพันล้าน
สวสว อายายจะเข้าไปอย่างก็สวน่ะ
คอยกับสวคือกันนี่
เป็นไงบ้าง
โอ้โห
ทำงาน
อะไรก็ไม่หนักหนาก็ไม่รู้ ไม่ได้ทำนิมนต์เจ้าค่ะนิมนต์
อ้าวนี่ไปไหนล่ะ
เอาเข้าไปเลยเจ้าค่ะเข้าไปข้างใน เอาเข้าไปเลยเจ้าค่ะ
แค่จับกล้องก็ปวดแขน ใส่ใหม่ด้วยสิถ่ายรูปให้
ใส่ไม้อาจารย์ กับอาจารย์
จ้า
จอยอยู่ไหนสร้างภาพนะเจ้า เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เขมรจ้ะอันนี้เขมร
อันนี้ลาว
อันนี้ลาวอันนี้เขมร
ลาวลาวกับเขมร
จอย อันนี้ไทยนะคะไทย
รถจอดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะเอารถไปเก็บ
อาจารย์เต็มแล้ว
ถ่ายรูปก่อน พันห้าค่ะ
โอ้ยงานบุญ
งานบุญงานกุศลงานบุญ
มามาสิบสองล้าน
เขาลุ่มกันขนาดทั้งน่ะ ลุ่มยังเหรอ ลงทานจ้าลงทาน ลงทานวัดไทยไอซ์แลนด์จ้า นี่รวมกันแล้ว โรงทานจ้าโรงทานวัดไทยไอซ์แลนด์
น้ำจะน้ำน้ำมาแล้ว
ว้ายผู้ชายขายน้
เลิศมาก น้ำค่ะน้ำ ชาเขียวชาไทยกาแฟเย็นค่ะจัดเต็มนะคะ มาเลย โอ้ถูก
ำลองเข้าไปด้วยในครัว
สองสามสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
มาได้ทันถวายด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ถวายพระป่าด้วยจ้า
ตามภาษา
ตามภาษา
ต้นพระป่าสวยงามค่ะ
ค่ะ ถ้าแบงค์ฟ้าฟ้ายิ่งสวยเลยจ้า
เราเรา
แบงค์ฟ้าฟ้า
เราหมุนอันนี้ไม่ได้ ด้านนั้นก็เลยไม่ค่อยมี ด้านนี้มี
อันนี้คือเงินไอซ์แลนด์จ้า
เอาเยอะ
เดี๋ยวหนูจะมาห้อยที่หลัง
ๆทีหลังเอาเยอะ
อู้นี่เป็นพวงเลยนี่เป็นพวงเลย
แมมไม่แมม
อันนั้นก็ถวายแล้วบ่น่ะ
อันนั้นอันนี้ก็ถวายน้ำเด้อเนี่ยอันนั้นถวาย
ไอ้ก็ถวายอะ
พี่ตวงเพิ่นเด้อเพิ่นสิให้เด้อเพิ่นอยู่ผู้เดียว เพิ่นอยู่ผู้เดียวได้เออ
คืองามเลยเนาะคนสวยคนงามนี่
สั่น
ฮะ
ว่าหน่อยเฮากับจักลูก
ได้จ้าเอาเลย
เปิดใหม่แล้ว
จ้าเปิดเลย ก๋วยเตี๋ยวต่อ ก๋วยเตี๋ยวต่อคิว สั่งมาได้นะคะ สั่งข้ามมาได้จ้า
เอาเลยเอาเลยบริการตัวเองเพราะผมว่า